สามชาติแล้ว สิงโตมาตุงชาตุง
ตุ้งแช่แม่งสิ
ตื่นได้แล้วเป็นรองหัวหน้าหมู่ได้ไงเนี่ยเออไปต่อไปหาหัวหน้าต่อ
โอ้โห ทัวร์เป็นวงดนตรีเลยเนี่ย
เหมือนเดิมครับ เอาไอ้ต้าแล้วก็ต้องเอายัด
หรือว่าจะเอาสามชาครับหัวหน้าโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
กูว่ากูไม่เอาสามชา
เอาอะไร
แล้วกูไม่เอาพวกมึงสามคนด้วย
โอเคตา
ครับผม
ไหน
ครับผม
เองสองคนเช็คความพร้อมในหมู่เราสิ ว่าเรียบร้อยดีใช่ไหม
ได้ครับหัวหน้า ลูกเสือทุกท่าน เดี๋ยวผม ขอเช็คความเรียบร้อย ถึงการแต่งตัวหน่อยนะ
ได้ครับท่าน
คนแรกกระปู
ครับผม
ผ้าพันคอ วอกเกิลโอเค ถุงเท้ารองเท้าชุดอาร์ม หมวกโอเคผ่าน
โอเคผ่าน
ผ้าพันคอวอกเกิลถุงเท้าหมวกครบวาวาว
ครับผม
วอกเกิลผ้าพันคอได้ถุงเท้ารองเท้ามี
ขอบคุณมาก
โอเค ผ่านได้เดี๋ยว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  หมวกไปไหน
ทำไมเราไม่ใส่หมวก
ลืมครับ
ลืม
จัดไปไต เออ
เฮ้ย
ครั้ง
ขอสักครั้ง
มานี่ดิ น้ำหนักมึงหายไปไหนหมดตบ
ให้ผ่านนะหมดเออ
เอออะไรแบบนี้ดีมากตบแบบเมื่อกี้แหละตบ
ตบแล้ว
เมื่อกี้ลองเมื่อกี้ลอง
เมื่อกี้คือลอง
ต้องลองว่าผ่าน
เออ
เยี่
ยม
ไป
คนต่อไป
โอ้ยไอ้เฮียนี่ตบเลย
ตบเลย
ตบเลยมันใช่ตบอีก
ไม่เช็คก่อนนะครับ
ตบก่อนตบไปก่อนมันมีผิดแน่
ตบมัดจำด้วยเหรอ
ลูกเสือโมเมนตัม
จ๋า
ถุงเท้ามีเครื่องแบบครบหมวกมี
ครับ
แต่เอ๊ะวอกเกิลไปไหน
อยู่
ไต่ไต่
ขวดเหล้า
ลงโทษ
ผมโดนเพราะอะไรครับวอกเกิลผมไม่มี
วอกเกิล
แต่ผมเหลือไปเห็น
ครับ อ้าว
นี่ครับหายไปไหนแล้วอย่างนี้ผมจะต้องตบใครเนี่ย
โดนแทนน้อง
โดนแทนน้องมา
โอ้ยตาม
อะ
มันไม่ได้
ไม่ได้เหรอไม่ค่อยได้
สาธิตให้ไหมครับ
เยอะแกหูแตก
สี่ห้าองศา
ง้างไปหก
ไปหกสิบ
โอ้ย
คนต่อไปถึงต่อให้ไม่มีกูก็ไม่กล้าตบ ไปครับ
โอเค เมื่อเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยวันนี้จะทำอะไร ต้าบอกทุกคนมา
ครับผมเดี๋ยววันนี้ เราจะไปเข้าฐานกัน ผจญภัยฝึกความเป็นลูกเสือเราจะแบ่งเป็นสองทีมแข่งกันในฐานต่างๆเก็บแต้มไปแต่ละฐานเรื่อยๆทีมใดชนะ รับของรางวัลชิ้นงามไปเลยคือ PlayStation สี่
ได้ได้ได้
เดี๋ยว PlayStation สี่นี่เล่นได้แค่สี่คนใช่ไหม
ไม่ใช่มันเป็นชื่อรุ่นชื่อรุ่นขอโทษครับหัวหน้าท่านอยากได้เพย์สี่ป่ะครับ
อ้าวคุณตาลูกผมกำลังโต ผมจะเป็นจะต้องเอาเกมไปขายเพื่อเอาเงินมาซื้อนม
เอาเก็บให้ลูกเล่น
ไม่ได้อยากเล่นอันที่หนึ่งนะตรงนู้นเลยเป็นเบาะบนน้ำเป็นขั้นขั้นนะ
ตัว
วิ่งไต่ไปปุ๊บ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 ไปให้ถึงเป้าหมายใครยืนได้แต่ละทีมได้เป็นหนึ่งคะแนนฐานที่สองก็จะเป็นบันไดลิงอันนี้ขึ้นไปเป็นทีมเลยไต่จากจุดเริ่มต้นไปถึงปลายทาง อีกทีมจะเป็นอุปสรรคคอยเขย่าสะพานลิง
แกล้งกันได้
อ่าให้ตกล้มลงไปก็ฐานที่สามเป็นโหนสลิงจากจุดเริ่มต้นไปที่ปลายทางวูดแล้วไปยืนมันเบาะเขียวให้ได้ลงมายืนปุ๊บ สมมติพอลงเบาะเขียวได้แต่ล้มตกน้ำก็ถือว่าไม่ได้คะแนนใครยืนได้นับไปหนึ่งคะแนนใครชนะรับไปเลย PlayStation สี่อ่า
ตอนนี้ฮะเราอยู่ที่ฐานแรกนะฮะกำลังจะทำการแข่งขันกันระหว่างสองทีมคู่ที่หนึ่งฮะต้าด็อกเล็กกับเจเด็ดนะครับแข่งกันต้าด็อกเล็กที่มาจากทีมผมผมไม่ต้องบอกเลยสรรพคุณของเขาอีกทีมนี้มาจากทีมกระหลงก้อง
รอดูดีกว่ารอ
เฮ้ยต้าเต็มที่ไว้ ไปพร้อมแล้วไปเลยครับ
ไป
พลาดไปนิดเดียวมันเข้าก่อนกูแค่แบบว่า
สูสีกันเลยนะ
ช่วงตัว
มันมาถึงตั้งนานแล้วแดกข้าวหมดไปมื้อนึงแล้วมั้งมึงยังไม่มาเลยหัวที่หัวตำอยู่ตรงนู้นน่ะกระจอกชิบหายเลยจะเด็ดชนะ
ยังไม่เปียกเลยดู
อย่าเพิ่งดีใจไปเดี๋ยวแข่งกันเองเว้ยคะแนนมึงไม่ต้องเออเงียบไปเลยคู่ที่สองครับก๊อฟฟูเจอโมเมนตัม
มา
ไอ้ก๊อฟเร็วไอ้ก๊อฟ เร็วเร็วเร็ว
เร็วครับ
เร็ว
สี่มามา มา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 
ฟาดไปฝั่งนู้นหน้าฟาด
คู่ต่อไปมั่นใจมาก ทีมเราได้แต้มแน่นอน เพราะว่าเป็นเจมห้าร้อย
โอ้โหมันทำไมวะ
ดวลกับไอ้ขี้เลหว่าว้าว ไปชมกันเลยครับ
โ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจมเจมตัวจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
วายไอ้ควาย
เร็ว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 มาเร็ว
ผมผม
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ๊
สามศูนย์โอ้ แค่เกมแรกนะครับ
คู่ต่อไป
ครับ
มั่นใจมาก เพราะว่าเป็นหัวหน้าหมู่ผมเอง ยัดหาและเบียร์โซน สู้สู้ยัด
มาเลย
ยัดหาสู้สู้ยัดหายัดหา
ยัดมา เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาจริงไม่เอาฮา
เฮ้ยไม่ยอม
มึงมานี่สิขึ้นมากระชากหัวกูขึ้นมานี่
โหดมากเลยมึงใช้
ขึ้นมานี่
มือไม่ว่างมือไม่ว่าง
ว่าแต่กูก็กูบอกให้เอาจริงไงไม่เอาฮา
โอ้โหนี่จริงที่สุด ไม่เคยทรงตัวได้ดีขนาดนี้มาก่อนยังยังไม่ไปด่านสอง
ไป
ดิ
เกมต่อไปสะพานลิงเกาะลาวใครจะอยู่ใครจะไปไปชมครับ เอาแล้วนะเขย่าเขย่าเชือก
เฮ้ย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 
เต้นอะไรกันเว้ย
มันจะล้า เฮ้ยไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ยเหนื่อยจริงว่ะตรงนี้คนเหนื่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยตามไปแล้ว
เออ
สองนาที
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสองเลย
สองนาที
โอ้โอ้สวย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 เฮ้ยเฮ้ย
ขยับไปไปขยับต่อขยับต่อ กอก่อนกอก่อนกอก่อน
เอ้ยเอ้ยสองนาทียังวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห มึงเอามาจากไหน
ระวังฟันติดเชือกนะ
<laughs>
ยัด
ไอ้ต้าทำไรอย่าเต้น เฮ้ยมีหนังตะลุงให้ดูเลยเฮ้ย จะชิงจะชิง โอ้ยโอ้ยยังขึ้นมาไม่หมดเลยมันหล่นแล้ว
กูไม่ยอมแพ้พวกมึงหรอก
เออ
เดี๋ยวถ้ากูไปถึงตรงนั้นอ่ะ
เออ
ขอเอาตีนลูบหน้าพวกมึง
เออได้
ตามนี้นะ
เออมามา
จะเอาตีนลูบหน้า
ให้เยอะไปด้วย
ไอ้มาตีลูกหน้าเร็วมาเลย
ไม่เอานะ
ไอ้ยันมาเฮ้ยโเฮ้ยแม่งนิ่งไปว่ะจัดให้สักกระบวนนึงดีกว่ามา นิ่งไปว่ะอย่าลง มาเข้าให้มามาเข้าให้ไป ไปไป
เฮ้ยไม่ได้สั่งเลยเนี่ยไม่ได้สั่งเลย
เฮ้ย อากาศมันหนาวเหรอ ไม่ได้สั่นเลยเนี่ยไปเขาเรียกว่าการกวนกายศาสตร์ก่อนอย่างแรกโอ้โหดูแม่งโยกเร็วดูแม่งโยดูแม่งโยดูแม่งโย
โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยว
โอ้โห ไม่ใช่อะไรนิ้วล็อก ปล่อยมือไม่ได้
เดินมาก่อนเดินมาก่อน
เดินพ่อเนี่ย